Dahon Boardwalk รุ่นใหม่ Boardwalk D8 ราคาเดิม 16,500 บาท ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นในตอนนี้นะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่อัปเกรดสเปคนะครับจากตัว D7 มาสู่ตัว D8 แล้วก็น่าใช้มากยิ่งขึ้น ด้วยราคาขายที่เท่าเดิม มีมาด้วยกัน 3 สีนะครับ ก็คือสีขาว สีโครม และสีเขียว ล้อ 20 นิ้ว 406 ของ Dahon ยาง Kenda Quest 20x1.5 ตัวดุมล้อเนี่ยครับให้มาเป็นล้อแบริ่งแกนปลดเร็วทั้งหน้าและหลัง ส่วนเบรกเป็น V เบรกของ Tektro ชุดคอพับรุ่นใหม่ ลบรอยเชื่อม เป็นคอปรับระดับ 2 ชั้น ปรับสูงต่ำได้ และเป็นคอพับในยังมีความเรียบร้อยเหมือนเดิม แฮนด์ตรง ปลอกแฮนด์สีน้ำตาลลักษณะกลมๆ ลวดลายประมาณนี้ บวกกับมือเบรกสีเงิน และชิฟเตอร์เกียร์ของ Shimano เฟรม chromoly ท่อกลมพร้อมสลิง Deltec ส่วนตัวเฟรมมีการปรับจุดยึดด้านล่างตัวเฟรมนะครับ จากที่เป็นตัวกลม ปรับมาเป็นตัวแบนทำให้มีความแข็งแรงของตัวเฟรมเพิ่มมากยิ่งขึ้น 20%ชุดขับ 8 สปีด ตีนผี ชุดเกียร์ Shimano Altus ตัวเฟือง 11 32 ฟัน ตัวโซ่เป็น KMC ส่วนบันไดก็ใส่มาให้เป็นบันไดแบบพับได้ ตัวเบาะสีน้ำตาลพร้อมหมุดลวดลายสวยงามเข้ากันได้ดีกับสไตล์ตัวรถ ถ้าใครสนใจ Dahon Boardwalk D8 ตัวนี้ สามารถเข้ามาดูได้ที่หน้าร้าน Bike-monster รามอินทรา109 และสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยครับ